เราได้มาเป็นแบบเดินนะคะ ให้กับ short animation นางพญางูที่ท่าเดินเนี่ย fierce กีมากที่สุดในปีที่ผ่านมาค่ะ ถามว่าฉันเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการเดินหรอ <laughs> ไม่มีนะ
ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
งานนี้นะคะมีพี่ director ที่สตูดิโอแอนิเมชันที่เราเคยทำงานอยู่เนี่ยเขาเชิญไปเดินนะคะ <laughs> ก็คือเขาอาจจะเห็นตัวอะไรในฉัน <laughs> ในวันจริงเนี่ยพี่ director เนี่ยเขาก็จะ brief เลยว่าเขาอยากให้เดินแบบไหน อารมณ์ของตัวละครในเรื่องน่ะเป็นยังไงเขาก็แบบให้เราแบบใส่ inner อันนั้นเข้าไปนะคะ
จะมาทวงทุกอย่างคืนจากแก
ฉันมั่นใจว่าฉันถ่ายเกิน10 take <laughs> คือเดินจนแบบโอ้พี่ยังไม่ผ่านอีกแล้วค่ะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะ เพราะว่า process นี้เป็น process ที่สำคัญจริงๆนะคะ ในการทำแอนิเมชันไม่ว่าจะเป็น 2D หรือว่า 3D เลย ก็มารอดูกันนะคะว่าปีนี้มันจะมีภาคต่อหรือว่าอะไรยังไงไหมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันได้นะคะ ปีนี้งาน 2D animation ไทยเนี่ยจะได้กลับมาคึกคักกันขึ้นอีกสักนิดนึงเนาะ มีใครเคยเห็น short animation อันนี้บ้างไหมคะแวะมาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปละ bye.